สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เป็ดอีเหลือง ไหนล่ะความจริงของมึง มึงบอกว่ามึงพูดออกมาแต่ละอย่าง แต่ละคลิปแต่ละอย่างเนี่ย มึงมีแต่ความจริง อีสัตว์ แม้แต่ที่อยู่ของมึง มึงยังปลอมเลยค่ะ อีสัตว์ เออ มึงยังหลอกเลย มึงก็มิจตัวหนึ่งเนี่ยแหละ ไม่ใช่มิตรแท้ มิตรถาวร มิจฉาชีพโดยตัวของมึงเนี่ย มึงเนี่ยเป็นมิจฉาชีพเลยนะ มึงหลอกทุกคน เออ มึงหลอกว่ามึงเนี่ย มีบ้านแฝด อยู่บ้านแฝด กูก็งงอยู่นะ แต่กูก็ไม่พูด กูแค่เอ๊ะอยู่ว่า บ้านแค่เนี้ยมึงต้องไปถ่ายจาก Google มาเลยเหรอ สรุปสุดท้ายคือ แม้แต่บ้านแฝดก็ไม่ใช่บ้านมึง เออ แล้วมึงยังมาบอกว่า มึงพูดความจริง มึงหาความจริงมาเปิดเผย มึงหาความจริงมาตีแผ่นู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายคือ แม้แต่บ้านที่มึงอยู่มึงก็หลอก FC ไง มึงหลอก FC ควายๆของมึงไง จริงไหม มึงไม่ได้อยู่บ้านแฝด ที่อยู่ของมึงอะยังไม่มีหลักแหล่งเลย เออ จริงไหม แค่นี้มึงก็ปิดบัง FC ของมึง แล้วมึงจะหาความจริงอะไร มึงมีความจริงอะไรบ้าง อะไรที่มันเป็นความจริงบ้างในชีวิตมึง แล้วมึงบอก มึงสอน มึงบอกว่า มึงด่ากูด่าไอ้หลายด่าหลายๆคน มึงบอกว่า ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน ไอ้ลูกนู่นนี่นั่น มึงต่างหากไหมที่เป็นลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ พ่อมึงเป็นถึงครูบาอาจารย์ไม่สั่งสอนมึงเลยเหรอ นั่นต่างหากไหมที่มึงควรด่า พ่อมึงอะเป็นถึงครูบาอาจารย์ทำไมไม่สั่งสอนมึงบ้าง จริงไหมที่กูพูดเนี่ย เป็ดอีเหลือง แล้วมึงหาว่าป้าสวนผักเนี่ยเป็นลูกเนรคุณ เอาจริงๆนะ แค่เขาไม่ซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่มาฝาก แต่ลูกมึงล่ะ พ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ย เจาะท้องถือว่ากูว่าถี่แล้วนะ ถี่ ไหนล่ะลูกมึงอ่ะ ความกตัญญูของลูกมึงอยู่ตรงไหน ความกตัญญูของลูกที่มึงพร่ำด่าทุกคนว่าเป็นลูกอกตัญญูเป็นลูกเนรคุณน่ะ แล้วลูกของมึงล่ะอีสัตว์ กตัญญูเหรอ ไหนล่ะกตัญญูพ่อต้องไปโรงพยาบาลเอง ไม่มาเยี่ยมไม่มาดูแล อายุอานามปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วลูกมึงอ่ะ มึงควรสอนลูกให้รู้จักคำว่ากตัญญูต่อบุพการีได้แล้วมึงเป็นคนไทยค่ะ จริงไหมที่กูพูดเนี่ยมึงอย่าเที่ยวได้ไปด่าใครว่าเนรคุณเลยนะ มันเหมือนมึงด่าตัวเอง มันเหมือนมึงด่าตัวเองเพราะลูกมึงก็โตแล้ว ไม่มาดูแลพ่อ กูว่าผัวมึงอ่ะอีป้าของมึงอ่ะใกล้ตายแล้ว เจาะท้องทีขนาดนั้นน่ะ อันนี้กูไม่ได้แช่งนะมันคือความเป็นจริงที่มึงเอาออกมาที่มึงนำเสนอออกมา อ้าว ป้ามึงผัวมึงอ่ะเจาะท้องไม่นานนะเนี่ยมึงจะไปเจาะอีกแล้วเนี่ย มึงอ่ะหาความจริงให้ได้ก่อน แม้แต่ที่อยู่ของมึงมึงยังปลอมเลยอีสัตว์ โถ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่มีใครเขาว่ามึงหรอกถ้ามึงจะใส่มุกปลอมหรือนู่นนี่นั่นปลอมอ่ะ ใส่ออกข้างนอกค่อยใส่ก็ได้ไม่มีใครว่า แล้วอันเนี้ย ไม่มีใคร นั่งอยู่กับมึงอ่ะมึงเอามาใส่โชว์ แล้วก็พูดกับ เขาเรียกว่า ถ้ากูถ่ายเนี่ยกูถ่ายจากโทรศัพท์ไม่รู้มึงถ่ายจากอะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะแล้วก็ป่าประกาศว่าอันนี้ก็ ฉันก็ไม่ได้พูดว่าของแท้ เพื่ออะไรมึงอยู่ในบ้าน มึงจะใส่เพื่ออะไร ถ้ามึงใส่ออกงานก็ ก็มันจะดูดีหน่อยถึงจะใส่ของปลอมแต่มึงก็แหมก็เกินไปนะ ประจานตัวเองด้วย ของปลอม ถ้ามึงรู้ว่ามันเป็นของปลอมมึงก็ไม่ต้องเอามาอวด เออมึงปลอมอยู่แล้วเขารู้หรอกว่ามึงไม่มีแดก เขารู้ตั้งแต่มึงพูดว่าแม้แต่พริกผงอ่ะมึงยังต้องซ่อน จริงไหม เขารู้แล้วว่ามึงไม่มีปัญญาซื้อหรอก ของแท้ จริงไหมที่กูพูดเนี่ย ไม่มีใครเอามึงออกมาประจานเลยนอกจากตัวของมึงเอง แล้วมึงอย่าได้เที่ยวไปสั่งสอนใครว่า คนนั้นลูกเนรคุณคนนี้เนรคุณคนนั้นพ่อแม่ไม่สั่งสอนมัน คือ ทุกอย่างมันรวมเป็นมึงหมดเลยอ่ะครอบครัวของมึงหมดเลยอ่ะ ตั้งแต่พ่อป่วย ลูกมึงไม่ใช่ตัว เด็กเล็กแดง ก็ไม่มาดูแล ไม่มาเยี่ยมสักครั้งเลยไหม ถ้ามาเยี่ยมอ่ะมึงพูดแล้ว จริงไหมที่กูพูดเนี่ย มึงหวังว่าให้ผัวมึงตายแล้วมึงค่อยกลับประเทศ แต่มึงก็มีคดีอ่ะ ถ้ามึงอยากกลับมามึงก็ต้องจ้างทนาย จ้างทนายมอบอำนาจให้เขาไปสิ ไปรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ มึงจะได้ค่อยกลับประเทศได้แบบ อย่างน้อยๆก็มาขึ้นลงขึ้นศาล เสียเงินจ้างทนายอ่ะมันไม่เยอะเท่ามึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมึงโอนมาซื้อผ้าหรอกหรือไม่งั้นก็มึงมาเลย มึงพาผัวมึงเดินเรื่องมาประเทศไทยเลย จริงไหม จะได้มีญาติพี่น้องห้อมล้อม ดูเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแทนมึงบ้าง มันไม่มีอะไรจริงเลยในชีวิตมึงน่ะ ที่กูพูดเนี่ย ตั้งแต่ที่อยู่ของมึงก็ไม่มีตัวตน มึงด่าคนนู้นคนนี้ก็เป็นมึงทั้งนั้น มึงเที่ยวสั่งสอนใครคนนู้นคนนี้ ลูกเต้าเขาเนรคุณแต่ลูกมึงก็ไม่มาดูแลขนาดพ่อมึงผัวมึงป่วยพ่อมันป่วย ลูกมึงก็ไม่ใช่อายุน้อยๆแล้วก็ไม่มาดู ดำดูดีพ่อมันเลย อ่ะ ปลอมที่อยู่ใส่ของปลอมใส่ของปลอมนี่ใครก็ไม่ว่า ใส่ออกงานก็เพื่อที่จะให้ดูดี แต่มึงเสือกอยากจะโชว์ในโลกโซเชียลว่ามึงรวย เออ มึงรวยไง ถ้าเขาไม่ทักท้วง มึงก็จะหลอก FC เหมือนกันว่า หลอกไปเรื่อยๆว่ามึงเนี่ยมีเงินซื้อสร้อยมุกใส่ มึงจะใส่หาพระแสงอะไร โอ้ย ตลกว่ะ อยากจะโชว์ แต่ไม่มีอะไรจะโชว์ มันหลอกทั้งนั้นเลย ตั้งแต่รถน่ะ มึงเอาออกมาหรือยัง ฮะ รถน่ะ รถยนต์น่ะ มึงรู้หรือยังว่าจะเอาไปจอดที่ไหน เออ กูแค่อยากรู้ว่ามึงจะเอาไปจอดที่ไหนก่อน บ้านมึงก็ไม่มี ขนาดบ้านแฝด กูก็ยังว่า เออ ก็ยังดี มันยังมีบ้านแค่ครึ่งเดียว บ้านแฝด แต่สรุปบ้านแฝดก็ไม่ใช่ของมัน แล้วมันจะโพสต์รูปรถหาพระแสงคอง้าวอะไรวะ จะไปจอดไว้ไหน